Think Box กล่องความคิด อัปเดตทุกความคิด อัปเกรดชีวิตคุณ ที่นี่ทุกวัน FM92 วิทยุศึกษาออนไลน์ วิทยุศึกษาเสริมสร้างปัญญาพัฒนาชีวิต
วิทยุศึกษา เสริมสร้างปัญญา พัฒนาชีวิตให้ทุกๆคน
แฉมิจฉาชีพ
สวัสดีครับ ช่วงของแฉมิจฉาชีพวันนี้เป็นเคสที่เกิดกับดารานักแสดง แล้วก็พิธีกร อารมณ์ดีนะครับ คุณอ้นศรีพรรณ นำมาจาก TikTok ของคุณอ้นศรีพรรณนะครับ OHNSRI อ้นศรีแล้วก็พันเป็นตัวเลข 1,000 นะครับ 1000 คุณอ้นศรีพรรณมาเล่าประสบการณ์ที่เจอมิจฉาชีพนะครับ เริ่มแรกคือมิจฉาชีพโทรหาคุณแม่ของคุณอ้นนะครับในยามวิกาลช่วงตีหนึ่งอะไรแบบนี้แหละครับ แล้วก็แจ้งว่า ญาติพี่น้องพี่ชายหรือน้องชายนี่แหละครับโดนตำรวจจับข้อหามียาบ้าอยู่ในครอบครอง อันนี้มิจฉาชีพโทรหาคุณแม่นะครับ แล้วปลายสายที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็แจ้งว่าขอเรียกรับเงินครับ ถ้าอยากให้เรื่องจบต้องจ่าย 60,000 คุณแม่คุณอ้นก็ตกใจครับ เพราะว่ามันเป็นยามวิกาลเชื่อดีไม่เชื่อดีนะฮะแต่ด้วยความที่ช็อกด้วยงงด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะวางสายมิจฉาชีพ ทีแรกคุณแม่อาจจะยังสับสนอยู่ว่ามิจฉาชีพไหมหรือว่าเรื่องจริงนะครับ แต่ขออนุญาตที่จะวางสายโดยให้เหตุผลว่า เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วางสายไปจากนั้นโทรหาคุณอ้น แล้วก็เล่าให้ฟังคุณอ้นก็มีสตินะครับ โทรหาญาติพี่น้องที่เหลือทั้งหมดเลยครับว่าตกลงเรื่องนี้มันเป็นอะไรอย่างไรนะฮะจริงหรือไม่จริงก็คือรีเช็คกันทั้งครอบครัวเลยนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ตัดสินใจกันว่างั้นก็ควรจะไปที่สน.ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ หรือไปที่เกิดเหตุเลยครับ ตามที่ตำรวจปลายสายโทรมาแจ้ง แต่ก่อนที่จะโทรกลับไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคุณอ้นก็ถามคุณแม่ว่า ปลายสายที่โทรมาแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจ ที่บอกว่าจะต้องจ่ายเงิน 60,000 แล้วตอนหลังก็ลดให้ด้วยนะครับเหลือ 30,000 เนี่ยครับเขาอ้างหรือบอกไหมว่ามาจากสน.อะไร คุณแม่บอกว่าตอนที่มิจฉาชีพโทรมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีคำว่าสน.ออกมาเลยจากปลายสายนั้น สิ่งนี้ก็ทำให้คุณอ้นและก็ญาติๆอีกหลายคนที่ได้คุยกันในขณะนั้นนะครับ ว่า น่าจะเป็นมิจฉาชีพละเพราะว่า ไม่มีการพูดถึงสน.เลยว่า โดนจับในสน.ไหนอะไรอย่างไรหรือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนคุณอ้นก็เล่าแล้วบอกว่า เริ่มใจชื้นละน่าจะไม่ใช่เรื่องจริง น่าจะเป็นมิจฉาชีพลองฟังดูนะครับจะได้เป็นอุทาหรณ์ครับเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพก็มาในลักษณะนี้มากขึ้นโทรมาในยามวิกาลนะครับ แล้วก็อีกหลายๆกรณีก็จะโทรมาลักษณะยามวิกาลแบบนี้แหละครับทำให้เหยื่อตกใจที่สุดแล้วคุณอ้นสรุปได้ดีมากๆนะครับว่า มันมีวิธีการหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ของคุณอ้นแล้วก็ครอบครัวของคุณอ้น รอดพ้น จากการตกเป็นเหยื่อในเคสนี้ ไม่มีการโอนเงินเกิดขึ้นไม่มีการเสียเงินเสียทองแต่อย่างใด แต่เพราะอะไรลองไปฟังดูครับ
เพื่อนๆเมื่อคืนนะตอนตี 1กว่าจะตี 2มีเรื่องระทึกขวัญจากแม่ <laughs> เราจะมาเล่าให้ฟังจ้ะก็คือว่าแม่โทรหาอ้นตอนประมาณตี 1:45จำได้ตี
ตี 1
1:45แม่บอกว่าเสียงแม่ก่อนนะ อ้น แม่ไม่ไหวเนี่ยแม่จะตายอยู่แล้วมีตำรวจโทรมาว่าอาร์ตอะโดนจับ
กับโอ๊ตไง
กับโอ๊ตแล้วเจออะไรเจอยาบ้าอะใช่
โอ๊ตสองคน เจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋าโอ๊ต
ในกระเป๋าโอ๊ต
ใช่
เรื่องเราเป็นอย่างนี้เลย
เจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋าโอ๊ต
แล้วยังไงแม่พูดดังๆหน่อย
แล้ว ก็อาร์ตมากับโอ๊ตไงอาร์ตก็ต้องโดนด้วย
อืม อ่า
ใช่ไหมแล้วตำรวจก็ พูดรวบรัดเลยบอกแม่ว่าเอางี้
อืม
โอนเงินมาให้ตำรวจเนี่ย60,000
อืม
แล้วเดี๋ยวจะปล่อยอาร์ตกลับบ้านกับโอ๊ตสองคน
จบ
จบเรื่องนี้จบ
จากนั้นอ่ะ
จากนั้นแม่ยังไม่ทันจะเอออว่าโอเคโอนหรือไม่โอนแม่กำลังมึนอยู่มันก็เลยบอกว่าโอนมาแค่30,000ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวจะปล่อยสองคนนี้กลับและเหลือที่เหลือเนี่ยค่อยโอนพรุ่งนี้เช้า
อืม อ่ะ อ่ะ
แล้วแม่ก็เลยบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะแล้วแม่ก็วางหู
แม่ก็โทรหาอ้น
แล้วแม่ก็โทรหาอ้นทันทีว่าเป็นงี้เล่าให้อ้นฟังเป็นแบบนี้แบบนี้
อ่ะ คืออ้นฟังแวบแรกเนี่ยก็ตกใจอยู่แล้วเพราะว่าด้วยเวลาตี 2นึกออกไหมคะด้วยเวลายามวิกาลคือจริงๆถ้าโทรกลางวันเนี่ยเราตัดสายกันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราจะรู้ว่าเอ๊ะมันผิดปกติคือแต่เท่าที่อ้นฟังจากแม่เนี่ยสิ่งที่ผิดปกติหนึ่งอย่างคือ น้องเราไม่เล่นยาอยู่แล้วโอ๊ตเอิร์ธอะไรเนี่ยไม่มีประวัติทางด้านนี้แล้วยี่วัวยาบ้าเราก็แต่
ไม่มี ใช้คำว่ายาบ้าใช่
ใช่แต่ด้วยความตี 2เราก็ใจเต้นนิดนึงว่าเอ๊ะหรือมันยังไงอ้นก็ต้องโทรหาอาร์ตแม่ก็ตั้งสติโดยการโทรหาอ้นอ้นก็โทรหาอาร์ตอาร์ตไม่รับหนึ่ง เสร็จปั๊บเอ๊ะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องโทรหาน้องแยม น้องแยมไม่รับอีกหนึ่งก็เลยตั้งสติขึ้นมาแล้วอ้นก็โทรหาพี่สาวอีกคนนึงที่เป็นหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินของอ้นเนี่ย
แยไม่รับ
ที่เกิดอะไรเราต้องฉุกเฉินต้องคุยก็ให้สติกันว่าเอาไปเอารายละเอียดมาซิสน.ไหนอะไรเดี๋ยวเราจะได้ขับออกไปหาอาร์ตกับโอ๊ตเลย เราจะต้องไปที่เกิดเหตุถูกไหมแม่ก็บอกเราจะไปอ้นก็เลยโทรหาแม่เป็นครั้งที่สองว่าแม่สน.ไหน
ใช่ใช่ ไม่รู้
แม่ก็พูดว่าไม่มีคำว่าสน.เลย
ใช่เพียงแต่บอกว่าโอนตังค์ให้จาก60,000เนี่ยให้30,000ก่อนแล้วก็จะปล่อยสองคนนี้
ถูกไหม อ่ะแล้วอ้นก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่าไม่มีการโอนเกิดขึ้นฟังอ้นนะไม่มีการโอนนะจากนี้แล้วที่มาตังหงิดคือทุกคนมีสติ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
คือถ้าเรื่องมันขนาดนี้แล้วเลท 60,000แล้วมาลดเหลือ 30,000เนี่ยมันจะต้องเป็นมิจฉาชีพแน่นอนเราก็เริ่มมีรอยยิ้มกันแล้วว่า
เสร็จแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ต่อ แม่ก็โทรมาหาแม่อีก
อืม
โทรมาหาแม่เสร็จแล้วแม่บอกว่าไหนขอพูดกับอาร์ตซิ
อืม
พูดกับอาร์ตก่อนพูดกับอาร์ตก่อนเออ เขาได้อาร์ตพูดออกมาว่าแม่ แล้วแม่ก็เลยบอกว่าตอนนั้นน่ะเราเปิดโฟนฟังกันสองคนพ่อ
อืม อืม
อาร์ตพูดคำว่าแม่เสียงอาร์ตจริงๆเสียงเหมือนมาร์ตเสียงอาร์ตเลย
เสียงเหมือนอาร์ตเลยอืม
อาร์ตเรียกคำว่าแม่เสร็จแล้วแม่ก็เลยบอกว่าอาร์ต แม่อาร์ตชื่ออะไร
อืม
เสียงอาร์ตก็ค่อยๆหายไปนิดนึงเสร็จแล้วพ่อก็
ดึงไป
ดึงไปแล้วพ่อถามว่าอาร์ตพ่ออาร์ตชื่ออะไร มันวางหูเลยจบ
นั่นแหละเรื่องก็เลยจบเท่านี้แต่สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังคือว่าภัยมันมาถึงตัวขนาดนี้แล้วอะแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วหลังจากนั้นไม่จบนะคะหลังจากที่ทุกอย่างจบที่เรารู้แล้วว่าคือมิจฉาชีพก็คุยกับแม่ต่อและพี่สาวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันโทรหาอ้นแต่ว่าไม่ได้ใช้เบอร์นั้นแม่บอกว่าเบอร์ที่โทรหาแม่ขึ้นว่า094ไม่ใช่เบอร์อาร์ตแน่นอนแต่เบอร์ที่โทรหาอ้นอะขึ้นต้นด้วย062แต่อ้นไม่รับอยู่แล้วไอ้เรื่องพวกนี้อ้นไม่รับอยู่แล้วอ้นก็คือตัดและบล็อกแต่จะมาบอกทุกคนว่าทุกอย่างถ้ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะคะเราต้องมีสติสาเหตุที่แม่ยังคุยอยู่เพราะว่ามันเป็นยามวิกาลมันน่าจะเกิดเหตุจังเลยแต่อ้นเนี่ยไม่เคยปิดโทรศัพท์หรือว่าปิดเสียงอยู่แล้วเราจะรับตลอดเราคือกองอำนวยการแล้วมีอะไรเราต้องโทรหากันคุยกันเช็คกันตลอด
อืม ใช่
วันนี้ก็เลยมานั่งประชุมกันกับอาร์ตกับแม่กับลุงเอกับทุกคนกับน้องแยม แล้วก็คุยกับพี่สาวด้วยว่าต่อจากนี้เราจะต้อง recheck กันก่อนไม่ใช่เอะอะแบบโอ๊ยเสียงเหมือนหรืออะไรเหมือนแล้วโอนไม่มี จะไม่มีการโอนอะไรให้กันหรือหลอกอย่างอื่นในทางอื่นเราต้องคุยกันก่อนให้แน่ชัดต้องให้เห็นตัวต้องให้รู้เรื่องจริง หรือถ้าเป็นไปได้เลยถ้ารู้สึกตังหงิด วางแล้วบล็อก bye bye เนี่ยแล้วเขาเข้าทางแม่แล้วรักลูกจู่นึกออกไหม อีกนิดนึงจะโอนแล้วล่ะถ้าโอนไม่รับสายถูกไหม
ใช่
โอนแน่
แต่มันตะกิดอีกนิดนึง
ว่า
เอออาร์ตกับโอ๊ตเงินแค่30,000มาให้แม่โอนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อีกอะ
แล้วระบบตำรวจเขาไม่ได้ว่าจะต้องโอนอะไรคือมันแปลกไปหมด
แปลกไปหมดใช่
เท่านี้นะคะมันมวนท้องเดี๋ยวไปกินยา แก้มวนท้องก่อนลองตัวกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แม้จะเป็นเรื่องที่มิจฉาชีพโทรมาหลอกนะครับคอขาดบาดตายคุณอ้นก็ยังเล่าอย่างสนุกสนานติดอารมณ์ขันฮะก็เป็นตามสไตล์ของเธอนะครับจากบัญชี TikTok ของคุณอ้นนะครับอ้นสีแล้วก็พัน1000นะครับ OHNSRI แล้วก็พันเป็นตัวเลขนะครับ1000ขอบพระคุณคุณอ้นมากๆเลยครับที่นำเรื่องราวนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลให้หลายๆคนได้รับทราบกันนอกเหนือจากเคสลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังที่มิจฉาชีพโทรมายามวิกาลแล้วก็บอกว่าญาติพี่น้องของเราโดนจับข้อหายาเสพติด มันยังมีกรณีอื่นนะครับที่โทรมายามวิกาลแบบนี้แหละครับเพื่อให้เหยื่อตกใจเช่น โทรมาโดยอ้างว่าเป็นกู้ภัยแบบนี้เป็นต้นแล้วบอกว่าญาติของเราประสบอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยาบาลคุณจะต้องมาเซ็นเพื่อผ่าตัดอะไรนี่นะครับอนุญาตให้ทำการผ่าตัดอย่างนี้เป็นต้นครับนี่ก็อีกเคสหนึ่งหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาแบบเคสของคุณอ้นนะครับแต่อ้างเป็นเรื่องอื่นว่าเจอญาติของเราประสบอุบัติเหตุอยู่บนท้องถนนให้รีบมาที่เกิดเหตุแต่ว่าก็จะมีวิธีการในการที่จะหลอกล่อล่ะครับ ว่าจะให้เหยื่อเสียเงินเสียทองอะไรอย่างไรนะครับแต่ว่าเบื้องต้นคือจะโทรในยามวิกาลครับเพื่อให้เหยื่อตกใจคุณอ้นสรุปได้ดีอย่างที่บอกนะครับคือถ้าเกิดเจอลักษณะแบบนี้อย่าโอนก่อนอย่าอะไรก่อนเด็ดขาดอุ้ยเสียงเหมือนเอาโอนเงินอุ้ยเสียงเหมือนกดลิงก์อะไรแบบนี้ครับไม่ครับต้องทำการ recheck แบบที่คุณอ้นและครอบครัวทำที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ recheck กันหลายๆคนในครอบครัวเลยครับว่าเรื่องนี้มันคืออะไรอย่างไรไม่มีการโอนเงินก่อนทั้งสิ้นฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับฟังเรื่องนี้แล้วฝากบอกต่อๆกันไปเราจะได้มีข้อมูลมากขึ้นมากขึ้นรู้ทันมิจฉาชีพมากขึ้นและเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อให้กับมิจฉาชีพเหล่านี้อีกต่อไปครับ
แฉมิจฉาชีพ